สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสบอนเด้อจ้า เอาอันนั้นไปพวมกินไปสิเศร้าหาละกินโลด
ข่อยน่าจะไปซื้อกาแฟดูดแบบกาแฟดำกาแฟนม กาแฟซองกับปู ผมบ่อยากกาแฟซองข่อยอยากกินกาแฟนมแบบ
สวยๆแดดน้องจะกิน ตอนเช้านี่บ่ไหว แม่เป็นจังไดแม่คลอดใหม่
ท้องยังเจ็บท้องคัดเลือด
ปลอดภัยดีพี่น้อง แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกแต่กา เป็นอาการของคนในลูกใหม่เนาะเจ็บท้องคัดเลือด บ่ได้เมื่อยบ่ได้หมอยในใจติ
มันจะวินหัว
วินหัว
ยังวิ่งอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ไข้แน่ ตอนอยู่ในโรงหมอน่ะ51 ถุง
ตอนอยู่ในห้องนะคลอดลูกแล้วอ้วกอีกพี่น้อง
ท้องเพิ่ง มาปกกันเลย
เออ
จับถุงยาง ยันเตียง
เอาอีกบ่
ทางไปเรื่อย เอาผู้หญิงเนาะ
พี่น้อง ตอนในคลิปบ่าวขวัญออกมาใหม่ๆเอาอีกบ่หลาบแล้วค่ะ ตอนนี้บ่ทันช่วยได้พังมันซะก่อน <laughs> ชาวเจ็บเดี๋ยวเอาอีกอยู่ <laughs> เปลี่ยน คำมันแบบว่า เคลื่อนออกเทื่อละหน่อย <coughs> ปลอดภัยดีพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูก คิดได้แล้วบัดนี้สิตั้งชื่อลูกแนวใด
คีม
คือคิม
บอกคีมหัน
คิมหัน
บักคิมคิมนะ
บางที่บ้านเฮาบ่มีชื่อทีมเด้อดาราผสมกันเป็นหยัง
คิมหันนั่นเด้
เฮาสิห้องฟิล์มดอกเฮา เฮามักชื่อฟิล์ม
ต่างกันหลาย ห้องเฮาแต่ยาวยาวเฮาหลุดซักมันบ้านน้ำมงห้องเฮาแต่ยาว บ้านน้าบ่อนั่นบ่ได้ห้องเฮาแน่นี่เด้อมันว่ามีแต่ดีเล็กดีเล็ก เฮาสินั่นน่ะ ยาวยาวคือได้กับห้องเฮาแต่ยาวยาว ห้องเฮาเฮ็ดหยังมันว่า
ปูนพี่น้อง หลานชาย
สบายดีพี่น้องอุ้มหลานน้อยอยู่
สบายดีใจร้านน้อยได้
ดีใจบ่ ได้ทรายได้ไหม
ดีใจ
ดีใจบ่
ดีใจ
วาดคือบ่เห็นอุ้มหลานวะ
โอ้ย
อุ้มหลานบ่ทันเป็น ยังลืมยังหลงอยู่
อย่าเตือนเพิ่นก็มานำพี่น้อง แม่น้องอ้ายอุ้มหลานตั้งแต่หลานออกมาจังห้องอยู่พุ่น หลานก็ไปตะโยนหินแต่ไปตะตีแต่เช น้องเอ้ยพุ่น
จำบับอยู่นี่
โพดโพ ซูมบ่ได้พี่น้อง ข่อยอยากเตะเจ้าเด้จะคือมาเป็นตาตีแท้
โอ้น้ำกับมีบ่
ถ่ายรูปนำบ่ ให้เพิ่นเบิ่ง
ไม่ใช้น้ำนั่นนะ
ถ่ายอันนี้
เออ
ถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
มันน่ะบ่แจ้งเกาะมันน่ะเป็น
เป็นจั่งใด
บ่คือเกาะหมอขวัญมันบ่ซูมนะ
ในใช้หน้าน่ะเห็นอยู่บ่
นี่
ป๊าดโธ่เขาเจ้าเห็นก็สิว่ากระดอกกระเดี้ยแท้อันน่ะว่าแล้ว
อืม
3 โลพี่น้อง
หน้าผือเวอร์บ่
เฮ็ดเพ้อเวอร์
อืม
คลอดออกมา3 โล
3 โลบ่มึงตายบ่
จักอยู่เพิ่นว่า 3 โลเพิ่นว่า
3 โลถ้วน 3 โลคลอดออกมา คลอดวันที่24ตอน4 โมง โอ้ยพี่น้อง
บ้านอุบล
เพศชายพี่น้องเอ้ยจะแม่นน่าฮักน่าซัง
วันที่หนึ่งโลด
เขาบนวันที่หนึ่งบ่
อืม วันที่หนึ่งโลด
พ่อเพิ่นว่าซื้อครีมหันว่าซั่น เฮาบ่คือมักซื้ออัน <coughs> มักซื้อฟิล์มแต่ว่า จะเป็นหยังตื่นมาแล้วคัดคอขนาด
เป็นวัดปะ
น่าฮักเลย
ยุ่งแต่ก็นุ่งแต่มันบ่กัดเนาะ
อืมหลาย
รถตลาดก็บ่มีกล้วยสาบเลยอยากกินกล้วยสาบ
ยุ่งหลายมันบ่กัด
<coughs> ครีมหันบ่ครีมหันมากนี่ติบ่แม่นหันสอม หันมากออกมา
ใช้ไปละ แต่เมืองไทยพอท้องจนว่า เข้ามา ว่างไม่
ฟ้าเถิดพี่น้องเอ้ยเจ็บท้องตั้งแต่10 โมง 10 โมงกลางคืนเลยพี่น้อง จนว่าตีสี่ตีสี่ถ้วนเลยผู้ที่คลอด ผู้ที่8 ชั่วโมงเจ็บท้องนะ
แม่นก็ใส่ตัวสวย ประมาณมื้อ คืนหนึ่งก็มื้อหนึ่ง
แต่ว่าใส่ตัวสวยเนาะ เพิ่นใส่อันยาเร่งคลอดให้
ตอน เราแม่ใหม่เราเบ่งแบบบ่เคยเบ่งนะ
เบ่งจ้อมๆ
เบ่งคราวเดียว
มันต้องเบ่งยาวแบบอื้อไปเลยเปิดแบบอื้อหยุดอื้อหยุด แล้วมันบ่ถึง
เบ่งยาวนะพอดีสามเทื่อ
อืม
สามเทื่อสามขั้นตอนนะแต่ว่า
อือ
ขั้นตอนหนึ่งอาจจะมีประมาณเทื่อสองเทื่อ
อืม
ว่าสามเทื่อ เบ่งแบบยาวได้พอมันเจ็บจันแล้ว
อืมอืม
แห้งได้ก่อน
เบ่งจนที่ซบนี่ ยิบ
อืม
หายใจบ่อยากได้
หมอบอลน่ะจะครบศพตัวเองเลือดเต็มหมด แบบปากบาโบตอนนั้นนั่นตอนเพิ่นล้มหั้นเด้
ตอนแรกอันหา
<coughs> อืม
ปากนี่ เขาว่าเห็นงมปากไว้บ่งม
ลมมันออก ข้อยส่องมึงอยู่
งมปากแล้วก็หยุด
แล้วคือเบ่งแนวนั้นว่ะ เบ่งแบบยิงแขว พัดเบ่งสั้นๆ
สิเป็นอะไรก็เฮ้ย สิเป็นอะไรวะ
แบบอื้อแล้วก็หยุดอื้อแล้วก็หยุดอ้าวแล้วคือเบ่งสั่นแท้ว่ะเฮาก็เว้าอยู่เฮาออกมาเว้าอยู่นอกเฮาส่องเบิ่ง
มึงบ่ชื่อเอาแป้งจังหน่อยใส่บ่
ซื้อหั้นแหล้ว
น่าใส่
มื้อนี้แหละสิจัดการเบิด
โอ้ยบ่ทันซื้อ สิไปซื้อ
เดี๋ยวยางไปซื้อบ่อน้ำมันห่อนจังอันเอามาน้ำ
อืม เด็กแค่
เดี๋ยวเขาเอาข้าวมาส่งจังไป
เด็กแค่
เขาก็สิมาส่งอยู่ติ
แม่เด็กแค่เตะ
แชตบอกเขายาไหมแต่เมื่อคืนนึงเขาเพื่อนเด้อ
ขายเอง
พอหยุดรถก็จอดเขาธนาคารโอ้ยขออนุญาตนะก่อน
เขาไปเอาใหม่บ่
หวายค่าใช้จ่ายมันหลาย
เอาใหม่
เอาได้แล้ว
เสร็จ
บัดนี้ได้ออกมาวิทย์แล้วก็มีแห้งเนาะ
ไม่ไหนหนึ่งนะย้อนเป็นหยัง
เจ็บขาเลือด
เจ็บบ่ทันยิบ
<laughs> ก็เนี่ยนั่นแหละ
มันยังใครได้มันยังหัวนี่น่ะนี่นะหัวนี่
บนแห่งจะขึ้นเตียงก็บ่ได้ลงเตียงก็บ่ได้
แม่ว่ามันบ่เจ็บนะแม่ที่เขายิ้มไปแล้วที่ออกมาย่างไปซื้อ นมมาให้ลูกปานพูดแหละ โอ้ยแม่อัน ที่ไม่กวดแม่แล้ว
จังหน่อยว่างก็มาห้องดอก
ไปสบายอย่าง
หืม
บ้านโชคชัยเด้อ ก็บอกเขาเจ้าลูก
แต่สิมาผี
อีแม่
บอกแล้ว
บ่
บอกกันเมื่อคืน
บอกแล้ว
เราบอกแต่เมื่อคืนบอกให้
พระเจ้าสิมาห้องหมอผีบ่
บอกแล้ว
มาจอบในเด้อ
เขาสิมาอยู่ เขาก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำล้างหน้าล้างตาแล้วพู้นแหละ ใช่เลยพี่น้องเอ้ย อาการก็ธรรมดาเนาะแม่คลอดใหม่ก็ส่ำนี้ก็โอเค
เนี่ยผมเต้เนี่ยเจ้า
ถือว่าโอเคส่ำนี้
ไปเต้ พักมาแน่กับผักแน่
ปาเต้นี่
โอ้ย นี่เราไปหา
มันบ่มีดอกกายเซมามันก็บ่มี
ว้าวไปซื่อๆแล้ว
คันบ่แล่นลงไปตลาดละหาน้ำ
โอ้ยบอกบ้านดอนอย่างนี้
ว่ามันนอนอย่านงหั้นแหละกายเซมันบ่มีดอก โทรหาแม่เพิ่นพี่น้อง
โอ้คน
แล้วก็ รอพี่น้องบัดนี้รอแม่เพิ่นมาเพราะว่า มาแต่บันดอนพู้นมันก็ไกลเพื่อสิมาฮอด
ข่อยว่าคือบ่ใส่ผ้าปิดปากว่ะ
เออแต่บ่ย้าน เป็นตาตีเด็กน้อยหั้นนะพี่น้องเอ้ย
ลอง ว่าจังได
กินนั่นนี่ ลาเลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องเดือนหน่อยเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกับสบายดี
นี่พี่น้อง
บ่ได้กินรถจักรมาบ่
ไปดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง